สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Omni Journey Podcast ที่ออมมี่จะมาชวนเพื่อนๆมาเดินทางไปกับออมมี่นะคะ เวลาที่ออมมี่ไปเจออะไรดีๆน่าสนใจ ไม่ว่าจะจากการดู การอ่านหรือการค้นคว้า ก็จะเอามาแบ่งปันเล่าให้เพื่อนๆฟังผ่านพอดแคสต์นี้เลยค่ะ เผื่อจะเป็นความรู้ที่เพื่อนๆสนใจเหมือนกันแล้วได้ประโยชน์ ออมมี่ก็จะดีใจมากๆเลยนะคะ เมื่อเร็วๆนี้นะคะ ออมมี่ได้ไปเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่มาค่ะ แล้วออมมี่ก็ได้ขึ้นรถไฟจากกรุงเทพที่สถานีรถไฟหัวลำโพง นั่งไปจนถึงจังหวัดเชียงใหม่ที่สถานีรถไฟเชียงใหม่เลยค่ะ การขึ้นรถไฟครั้งนี้ยังเป็นการนอนบนรถไฟครั้งแรกของออมมี่ด้วย น่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ อากาศก็ดี และตลอดทางที่รถไฟวิ่งผ่านไปก็มีแต่วิวสวยๆ ออมมี่ประทับใจมากๆ ก็เลยมาคิดว่าใครกันนะที่เป็นคนคิดค้นรถไฟขึ้นเป็นคนแรกของโลก และเขาคิดได้ยังไงว่าต้องเอารถคันใหญ่ๆมาวิ่งบนราง และในประเทศไทยเนี่ยเริ่มใช้รถไฟกันตั้งแต่เมื่อไหร่ ออมมี่ก็เลยไปค้นคว้าในอินเทอร์เน็ตมาค่ะ จนไปเจอเว็บไซต์ของมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน กับเว็บไซต์ของการรถไฟแห่งประเทศไทย ซึ่งทั้งสองเว็บนี้ให้ข้อมูลเรื่องรถไฟไว้เยอะแยะเลยค่ะ ออมมี่ว่าน่าจะเยอะที่สุดเท่าที่ออมมี่หาเจอแล้วนะคะเนี่ย ต้องเล่าให้เพื่อนๆเห็นภาพก่อนว่า ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องรถไฟเนี่ยค่ะ ก็จะมีอยู่สองเรื่องที่ต้องเข้าใจ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของหัวรถจักรค่ะ ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของรถไฟเลยก็ว่าได้ ว่ามันเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่ กับเรื่องของการที่ใช้รถไฟเป็นพาหนะโดยสาร ใช้ขนของขนสินค้า หรือที่เขาเรียกกันว่าการเดินรถไฟนั่นเองค่ะ ก่อนจะมีรถไฟนะคะ มนุษย์เรามีการใช้ประโยชน์จากรางมาก่อนหน้านั้นด้วยค่ะ ก็คือมีการใช้ม้าลากจูงพาหนะที่มีล้อไปบนราง เพราะว่าต้องการผ่อนแรงให้กับม้า ในกรณีที่รถเนี่ยต้องบรรทุกของที่หนักมาก เช่นแร่หรือว่าถ่านหินหนักๆจากในเหมือง โดยประเทศแรกของโลกที่มีการใช้รถที่แล่นไปบนรางเมื่อประมาณ สามร้อย ปีมาแล้วนะคะ ก็คือประเทศอังกฤษนั่นเองค่ะ พอใช้ม้าลากรถกันมาสักพักใหญ่ๆ ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หรือว่าปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบ นายริชาร์ด เทรวิทิก ชาวอังกฤษ ก็ได้ประดิษฐ์รถจักรไอน้ำที่สามารถขับเคลื่อนด้วยตัวเองขึ้นได้เป็นครั้งแรกเลยค่ะ แต่ว่าก็ยังใช้งานจริงไม่ได้นะคะ เพราะว่ารถจักรไอน้ำของนายริชาร์ดมีน้ำหนักมากเกินไปค่ะ เอาขึ้นไปวางบนรางปุ๊บ รางก็พังทันทีเลย หลังจากนั้นนะคะ ก็มีนักประดิษฐ์ชาวอังกฤษอีกหลายคน ก็ได้พัฒนาหัวรถจักรอีกอย่างน้อยสองครั้ง ในระยะเวลา สามสิบหก ปี ซึ่งแต่ละครั้งที่พัฒนานั้น หัวรถจักรก็สามารถวิ่งได้ไกลขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าก็ยังใช้งานจริงได้ไม่ดีนะคะ จนมาถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด นายจอร์จ สตีเฟนสันชาวอังกฤษ ก็ได้สร้างรถจักรไอน้ำคันแรก ที่ใช้งานได้ง่ายและยาวนานได้สำเร็จ จึงนำมาใช้ขนถ่านหินในเหมือง และเป็นต้นแบบของรถจักรไอน้ำทั่วโลกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยค่ะ หลังจากการสร้างหัวรถจักรมาใช้งานนะคะ เก้า ปีถัดมาถึงจะเริ่มมีการเดินรถไฟโดยสารค่ะ ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบหก นายจอร์จก็ได้ร่วมกับนายเอ็ดเวิร์ดพีซสร้างทางรถไฟระหว่างเมืองขึ้นเป็นครั้งแรกเลยค่ะ โดยสร้างระหว่างเมืองสต็อกตันกับเมืองดาร์ลิงตัน นับเป็นรถไฟสาธารณะสายแรกของโลกที่ลากจูงด้วยรถจักรไอน้ำค่ะ รถไฟสายนี้ให้บริการทั้งรับส่งสินค้าแล้วก็ผู้โดยสาร แต่ว่าเพื่อนๆเชื่อไหมคะว่า แม้ว่าจะเปิดให้บริการแล้ว แต่การบริการก็ยังมีความไม่แน่นอนค่ะ เพราะรถไฟยังใช้ความเร็วได้ต่ำมาก เพราะน้ำหนักและความอ่อนแอของราง มีการจอดระหว่างทางเพื่อซ่อมราง เติมน้ำร้อน เติมถ่านหินกันบ่อยครั้ง จนถึงต้องกลับไปใช้ม้าลากจูงเหมือนเดิม จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ถึงได้มีคนประดิษฐ์รถจักรคุณภาพสูงขึ้นมาใช้งานแทนม้าได้จริงๆสักที คนคนนั้นก็คือนายทิโมธีแฮกเวิร์ดค่ะ และเขาก็ตั้งชื่อหัวรถจักรรุ่นใหม่ของเขาว่า Royal George เพื่อเป็นเกียรติให้กับนายจอร์จสตีเฟนสัน ผู้ประดิษฐ์หัวรถจักรไอน้ำคนแรกด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ตั้งแต่นั้นมาความสนใจในการใช้รถไฟก็เริ่มแพร่กระจายไปยังประเทศสหรัฐอเมริกา และประเทศอื่นๆในยุโรปค่ะ และนั่นนะคะก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ประเทศอังกฤษเริ่มเข้ามาสร้างสัมพันธไมตรีกับประเทศไทย หรือว่าสยามในเวลานั้น ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด คณะราชทูตจากอังกฤษก็ได้เดินทางมายังสยาม แล้วก็นำเครื่องราชบรรณาการจากสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียมาถวาย และหนึ่งในเครื่องราชบรรณาการทั้งหลายก็คือ รถไฟจำลองค่ะ ซึ่งย่อส่วนมาจากของจริง มีทั้งหัวรถจักรไอน้ำ และรถพ่วงครบทั้งขบวน จึงเป็นที่สมพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นอย่างมาก และทรงมีพระราชดำริ หรือว่ามีความคิดที่จะทำให้กิจการรถไฟเกิดขึ้นในประเทศไทยค่ะ แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้ดำเนินการง่ายๆนะคะ กว่าจะได้เริ่มสร้างรางรถไฟ และสถาปนากิจการรถไฟขึ้นในประเทศไทย ก็ล่วงมาถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้าค่ะ รถไฟสายแรกในประเทศไทยก็คือเส้นทางระหว่างกรุงเทพกับสมุทรปราการ โดยบริษัทสร้างทางรถไฟและหัวรถจักรนั้น เป็นบริษัทจากประเทศเดนมาร์กค่ะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงเสด็จไปเปิดทางรถไฟที่สถานีสมุทรปราการ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ค่ะ หลังจากนั้นก็เริ่มมีการสร้างทางรถไฟสายกรุงเทพนครราชสีมา และสายอื่นๆอีกมากมาย โดยมีการแบ่งกรมรถไฟออกเป็นสองกรม คือกรมรถไฟหลวงสายเหนือ และกรมรถไฟหลวงสายใต้ เพื่อความสะดวกสบายในการก่อสร้างค่ะ สายเหนือไปถึงสถานีเชียงใหม่ระยะทาง หกร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตร และสายใต้ไปถึงสถานีสุไหงโกลก ระยะทางรวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตรค่ะ และการเดินทางรถไฟครั้งแรกของออมมี่ก็เป็นรถไฟสายเหนือค่ะ บอกได้เลยว่าประทับใจสุดๆ ไม่ใช่แค่เรื่องวิวข้างทางที่สวยมากๆและอากาศดีเท่านั้นนะคะ แต่ว่าบริการของพี่ๆพนักงานบนรถไฟก็น่ารักมากๆด้วยค่ะ พอใกล้จะได้เวลานอนประมาณสามทุ่ม พี่ๆพนักงานเขาก็จะมาช่วยปรับที่นั่งของเราให้กลายเป็นเตียงนอน พร้อมผ้าปูสะอาดๆ ให้ทั้งบรรยากาศใหม่ๆ กับเตียงที่นอนสบายมากๆ เลยทำเอาออมมี่หลับฝันดีไปเลยค่ะ พอตื่นเช้ามาอีกสักพักก็ถึงเชียงใหม่พอดีเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องราวของประวัติการรถไฟทั้งของโลกและในประเทศไทย มีประวัติศาสตร์ยาวนานที่น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้เรื่องรถไฟมากกว่านี้ เพื่อนๆสามารถค้นคว้าเพิ่มเติมได้จากในเว็บไซต์มูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน กับเว็บไซต์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ ครั้งหน้าออมมี่จะไปเจออะไรน่าสนุกน่าสนใจอีก อย่าลืมติดตามกันนะคะ ใน ออมมี่ Journey Podcast วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ